Mari-P Channel
เธอคนเหงากับเขาทั้ง7ตอนที่14งานวันเกิดที่แสนวุ่นวาย ปาร์ตี้วันเกิดเมเม ทุกคนที่มาขึ้นเรือต่างพาของขวัญมากมายมาให้เจ้าของงานวันเกิดที่อยู่ในชุดไม่ต่างจากเจ้าหญิงรวมถึงคุณและอี้ที่ถูกเชิญมาในงานนี้ด้วยกล่องใบใหญ่ขนาดเท่าตัวคนจริงๆถูกผู้ติดตามเอามาส่งให้จนถึงเรือเมเมที่เห็นเลยรีบวิ่งมาต้อนรับด้วยความสดใส โอ้โหใหญ่จังเลยใหญ่มากๆคืออะไรคะ บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคุณไปเปิดเอาเองวันนี้คุณ เมเมสวยมากเลยนะ คุณเอ่ยชมหญิงสาวที่สวยสะกดตา ขึ้นไปบนเรือเถอะค่ะ <laughs> พนักงานจะให้กุญแจห้อง แอบกระซิบ ห้องสวยไม่สวยฉันให้ตามความสนิทนะคะ ไออีด้วยนะเราอยู่ชั้นเดียวกันเมเมให้คนมารับของขวัญแล้วพาทั้งคู่มารับกุญแจห้องจากพนักงานอย่างอารมณ์ดี ทั้งอี้และคุณขึ้นมาบนเรือสำราญแต่ตาของคุณยังไม่สามารถละสายตาจากหญิงสาวได้เลย มึงชอบทำไมไม่ไปจีบวะอี้ถามคนเป็นเพื่อนสนิท ก็อยากจีบนะแต่ทุกครั้งที่เขามองชายอีกคนอย่างคาดหวังมันทำให้กูไม่อยากจะเดินหน้าว่ะ เขาชอบพี่ชายเขา ใช่มะที่ชื่อลิวอ่ะ คำถามของคุณทำให้อี้ส่ายหัวน้อยๆชอบก็จีบจะมาสนใจทำไมว่าเธอชอบผมหรือเปล่าผมไม่ได้ชอบเธอตอนนี้ผมสนใจแต่งาน เสียงทุ้มต่ำที่ดังข้างหลังทำให้คนทั้งคู่หยุดเดิน แล้วหันไปสนใจคนที่เดินตามพวกเขามาแทน <laughs> ผมให้เกียรติคุณเพราะคุณมาก่อนแต่ถ้าคุณตอบชัดเจนแบบนี้ผมจะเดินหน้าแล้วนะครับ อาคุณเอ่ยปากบอกคนที่ดูเหมือนไม่สนใจอะไร ก็เรื่องของคุณ คำตอบสั้นๆจากคนที่แต่งตัวเนี้ยบตั้งแต่หัวจดเท้าแม้ตอนนี้จะยังไม่ถึงเวลางานใบหน้าเย่อหยิ่งเดินผ่านพวกเขาไปเหมือนสิ่งที่เขาพูดมันจบลงแล้ว อีกด้าน ด้านผิงผิง โอ้โห เรือใหญ่จังเลยผมไม่เคยเจอเรือใหญ่แบบนี้เลย พีทดูตื่นเต้นมากที่จะได้ล่องเรือสำราญครั้งนี้ เอ้ยฉันควงแกมาหัดตื่นเต้นไว้หน้าฉันหน่อยสิ ปีคุณบอกว่าถ้าคุณดื้อให้ผมตีคุณได้เลยอย่ามาหือกับผมนะ พีทหลีตาคุยกับอลิสที่ตอนนี้สะบัดหน้าหนีด้วยความไม่พอใจ โอ้ยเอาเข้าไปสองคนนี้เฮ้ย ฉันที่มาในชุดวอร์มเพราะว่าชุดสวยๆมันไม่มีเฮียฟงก็ดันบอกว่าให้ไปได้เลย แต่เมื่อเรามาถึงเจ้เมเมก็ตรงดิ่งเข้ามาหาเราทันที เพื่อขอตัวฉันไปแต่งตัว ฉันเลยต้องให้พีซกับอลิสเข้าไปหาห้องพักของตัวเองก่อน ฉันโดนเจ้เมเมลากเข้ามาในโซนห้องที่ครอบครัวของเราต้องพัก แล้วยัดเข้าไปในห้องทันที ชุดกะลาสีเรือที่อยู่ในหุ่นลองชุดตั้งแต่งาน อย่าบอกนะว่าจะให้ฉันใส่ชุดนี้ ไม่ ไม่นะ ไม่เอา วันนี้ผิงผิงของเจ้เป็นกัปตันเรือลำนี้ <laughs> เจ้เมเมพูดออกมาด้วยความสุข ฉันเองก็ไม่กล้าที่จะขัดนะ ยอมใส่ชุดที่เจ้เมเมเป็นคนตัดให้ พร้อมกับใส่วิกผมสั้นให้เข้ากับลุคทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะ แต่เอ๊ะผมสั้นแบบนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ย ฉันมองตัวเองที่ใส่วิกผมสั้นอยู่ในชุดกระโปรงสีขาว แต่งปกกะลาสีสีน้ำเงิน ตัดแถบ แถมยังมีหมวกทหารใบเล็กๆ ให้ฉันได้ใส่เป็น prop ด้วย ใครบอกผิงผิงของเจ้น่ารักที่สุดเลย แบบนี้เฮียฟงปลื้มตายเลย ว่าแต่เฮียฟงไปไหนนะ โอ้มาตั้งแต่เช้าแล้วก็หายไปเลยนะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ววานผิงผิงตามหาให้หน่อยนะ อีกไม่นานเรือจะออกแล้ว อ๋อ ก็ได้ค่ะ ดีใจนะที่เจ้เมเมยิ้มได้แล้ว ฉันเนี่ยรักเจ้เมเมนะ ฉันหอมแก้มพี่สาวฟอดใหญ่ ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะเรื่องที่เธออยากเก็บไว้เป็นความลับ เธอคงไม่มีใจอยากจะให้ใครรู้ ฉันก็ควรจะทำเป็นไม่รู้ เจ๊ก็รักเธอที่สุด เฮียฟงก็รักเธอที่สุด <laughs> ปะไปหาเฮียฟงให้เจ๊หน่อย บอกว่าแขกมากันครบแล้ว ได้ค่ะ ฉันเดินตามหาเฮียฟงไปตามที่ต่างๆ แต่กลับไม่เจอ ดันมาเจอเฮียอี้กับเฮียคุณที่อยู่ห้องพักโซนเดียวกัน โอ้โห วันนี้น้องสาวเฮียเป็นกะลาสีเรือ เฮียอี้ทักฉันที่ใส่ชุดจัดเต็มมาตามธีมการลงเรือ เจ้เหมเหมเป็นคนตัดให้นะคะ แอบเขินเหมือนกันนะที่ใส่ชุดนี้ เขินอะไรเหมาะมากเลย เฮียอี้จับฉันหมุนเพื่อดูรอบตัว ถึงฝีมือการตัดเย็บขั้นเทพของเจ้เหมเหม ฉันหันไปมองหน้าเฮียคูนที่ยืนยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดี ฉันควรจะช่วยเจ้เหมเหมกับเฮียริวไหม หรือควรจะเชียร์เฮียคุณ แต่ถ้าอยากจะช่วยเจ้เหมเหมให้สมหวัง ก็ต้องแยกเฮียคุณออกมาสินะ เอ้ย ทำไมความรักนี่มันวุ่นวายแบบนี้นะ น่ารักมาก เฮียคุณเอ่ยชมฉันออกมาพร้อมกับมือใหญ่ที่มาลูบหัว แต่ฉันกลับเซถลายไปด้านหลัง เพราะแรงดึงของใครบางคน มันทำเอาฉันแทบจะล้มลงไปกับพื้น แต่ดีที่ตั้งหลักได้ก่อน ผู้ชายตัวสูงที่ดึงฉันจนเกือบจะล้ม เดินเข้ามาทักทายเฮียคุณกับเฮียอี้ ขอให้สนุกกับปาร์ตี้นะครับ แล้วอย่ามาจับน้องสาวคนอื่นมั่วซั่ว บางทีผมอาจจะห่วงน้องสาวมากๆก็ได้ เฮียฟงรวบฉันเข้ามาในอ้อมกอด น้องคุณไม่ใช่น้องผมหรือไง เฮียอี้ตอบออกมาด้วยความไม่พอใจ แย่แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย ผมไม่ได้หมายถึงคุณ จะจีบน้องสาวผม คุณควรจะชัดเจน ไม่ใช่ว่ากับใครก็ดีด้วยไปหมด มันทำให้ผมไม่ปลื้ม ผมจะพาผิงผิงไปก่อน ขอให้สนุกนะครับ แล้วเฮียฟองก็อุ้มฉันพาดบ่าเดินออกมาเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เข้าใจปกติเฮียฟองไม่ใช่คนแบบนี้ ไม่มีเหตุผลเลยเอาฉันออกมาทำไม ฉันแค่ทักทายเฮียอี้ เขาเป็นพี่ชายฉันนะ ฉันดิ้นเพื่อจะให้เฮียฟองปล่อย นอกจากเขาจะไม่ปล่อยแล้ว เขายังตีก้นฉันอีกต่างหาก เพื่อให้ฉันหยุดดิ้นสักที อะไรแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ฉันถูกอุ้มเข้ามาในห้องที่เป็นห้องของฉันเอง ไม่เอานะ ฉันไม่อยากอยู่ใกล้เฮียแล้ว ครั้งนั้นเจกชินเห็น ฉันก็รู้สึกผิดจะแย่แล้ว ฉันหลีกหนีจากเตียงโดยเด็ดขาด เตียงอยู่ไหน ฉันอยู่ห่างจากมันเท่านั้น เอ้ย เดี๋ยวมีอะไรเปาะปะกันอีกนะ นั่งรอในนี้อย่าดื้อ เดี๋ยวจะมีเรื่องให้ช่วย คืนนี้เราจะมีปาร์ตี้ เฮียจะต้องวิ่งดูงานหลายจุด เพราะฉะนั้นอย่าออกไปดื้อ ให้พวกอลิสเข้ามาเล่นด้วยได้ แต่อย่าออกไปเพ่นพ่าน เฮียฟงสาดอารมณ์ใส่ฉันชุดใหญ่ ทำไมอะแค่ฉันทักทายคนรู้จักอะฉันยังคงเถียง คนที่ไม่มีเหตุผลห้ามไปเรื่อย เพราะวันนี้เธอน่ารักเกินไปไง ให้เฮียเห็นเธอน่ารักคนเดียวก็พอแล้ว ประโยคที่ทำเอาฉันต้องเงียบ เฮ้ย ไม่ให้ออกจากห้องเพราะฉันน่ารักอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ก็มีหรือไง เฮ้ย น่ารักก็ยิ่งต้องโชว์ดิ ทำไมถึงห้ามออกอ่ะ โคตรไม่แฟร์เลย แต่ทำไมฉันถึง แอบดีใจที่เขาห่วงฉันแบบนี้นะ ดีใจจนข้างในมันเต้นตึกตักอะหัวใจมันเรียกร้องจังเลย ว่าอยากถูกเขาสนใจ หวงและห่วง ห่วงเกินไป ฉันจะไม่กล้าทำอะไรเลยนะ เฮียบอกให้ฉันโต ฉันจะโตยังไง ถ้าเฮียยังดูแลทุกอย่างแบบนี้ สักวันหนึ่งฉันก็ต้องรับตำแหน่งเหมือนเฮียนะ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงจะต้องให้เฮียมาปกป้องตลอด ฉันชอบสายตาที่เฮียมองฉันตอนนี้จังเลย มันดูอบอุ่น และเป็นของฉันแค่คนเดียว พูดไปแบบนั้นเอง แต่ไม่อยากให้เธอโตซะงั้น ชุดกระโปรงเนี่ยสั้นไปไหมนะ แต่น่ารักจังเลย ผมสั้นแบบนี้ดูเด็กลงไปอีก วันนี้ยอมให้เฮียควงหนึ่งวันได้ไหม ฉันถูกอุ้มขึ้นมาให้นั่งบนโต๊ะทำงานตัวใหญ่ อ๋อได้ยังไงล่ะคะ คนอื่นเขาจะเข้าใจผิดนะ แต่เฮียไม่ได้พกสาวมา กระต่ายน้อยก็ต้องทำหน้าที่แทนแล้ว เฮียฟ่งพยายามจะก้มหน้าลงมาใกล้ฉัน แต่ฉัน ไม่อยากถูกเขาจูบแล้ว เลยได้แต่เอนตัวหนี แต่ยิ่งหลบ ตัวของฉันมันกลับเอนลาบลงไปกับโต๊ะเรื่อยๆ มือใหญ่ที่ลูบอยู่ที่ขาอ่อน มันทำเอาฉันเคลิ้มกันเลยทีเดียว มือเล็กๆพยายามจะปัดป้อง เฮีย ฉันไม่อยากรู้สึกผิดแล้ว ไม่อยากเล่นแบบนี้แล้ว เธออาจจะไม่เข้าใจ แต่เฮียไม่เคยเล่น มือใหญ่กดให้ฉันนอนราบลงไปกับโต๊ะ ขาที่ถูกลูบเบาๆ โดนยกจนชายกระโปรงถลกขึ้นมา จนเห็นขาขาว ริมฝีปากร้อนๆ บรรจงจูบ จากขาอ่อนด้านใน แล้วสูงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะออกแรง ดูด ด้านในของขา เอ้ยจนเกิดรอยแดงเลย จักรจี้ ใจเอ๋ยแข็งหน่อย อย่าให้เขาเอาขนมมาล่อ เราจะต้องไม่เคิม ริมฝีปากร้อนไล่ขึ้นสูงมาจนถึงจีบีอยู่แล้ว ทำไมมันถึงอยากให้เขาไปให้ถึง น้องน้อยของฉัน เอ้ยกำลังคิดอะไร แล้วไม่นานมันก็ไปถึงจริงๆ แม้จะนอกชั้นใน แต่ก็รู้สึกได้ว่าเขาประทับจูบลงไป ลิ้นชื้นไล่เลียจนมาถึงขาอ่อน มันกลับทำเอาฉัน ขาอ่อนเหมือนจะหมดแรง โอ้ยแบบนี้เฮียจะโดนเจ็กว่าอีกนะ เสียงของฉันไม่ทำให้เขาหยุดเลย แถมยังพรมจูบไปทั่ว ไม่ไหวแล้ว แบบนี้ต้องแพ้ความต้องการของตัวเองแน่ๆ แกลก เสียงเปิดประตูทำให้เราต้องหันไปมองอีกแล้ว เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ ท่านี้ไม่ใช่ชวนเข้าใจผิดนะ มันคือทำจริงๆเลยล่ะ ฉันรีบสปริงตัวขึ้นมาจัดการกับตัวเอง แล้วมองไปที่เฮียฟงที่ยิ้มกลุ้มกลิ่ม โอ้ยคนอะไรอะชอบลืมล็อกประตู เอ้ย ขอโทษค่ะ ที่เขามาผิดเวลา พวกเราออกไปก่อน รอข้างนอกนะ อลิสที่ยืนนิ่งชะงักกำลังจะเดินออก กลับโดนเฮียฟงยื้อเอาไว้ ไม่ต้องหรอกฉันจะไปแล้ว ฝากดูผิงผิงหน่อยนะ ข้างนอกเพื่อนๆฉันเนี่ย จระเข้น้อยๆเยอะเลย อย่าปล่อยกระต่ายน้อยของฉันออกไป ฝากหน่อยนะ เฮียฟงหันไปพูดกับอลิส เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับฉัน มันไม่ใช่ไง เอ้ยรับทราบเจ้าค่ะ กระต่ายน้อยเฮียไปจัดการอะไรข้างนอกก่อนนะ แล้วคืนนี้เฮียจะมาต่อให้ คนเจ้าเล่ห์ก้มมากระซิบที่ข้างหูของฉันก่อนจะหอมแก้มฉันเบาๆจนฉันต้องรีบผลักเขาออก ไปได้แล้วค่ะไปได้แล้วไปนะเป็นเด็กดีล่ะ เลียมฝีปากร้ายจุบที่หน้าผากของฉันก่อนจะเดินออกจากห้องไป โอ้ยพีทเห็นยังไม่รู้สึกอายขนาดยายตัวแสบนี่เห็นเลยอะ ทำไมแกถึงไม่รู้จักเคาะประตูนะ แกจะตามสบายกับทุกที่ไม่ได้นะคนกำลังฟินเลยเอ้ยเมื่อกี้มันคืออะไร โคตรดีเลยนิดเดียวเคิมเลยฮะ แกมีอะไรจะสารภาพไหม โอ้สารภาพอะไรยังไม่มี แกนี่มันแถมาตลอดฉันก็เชื่อนี่เห็นเต็มๆยังจะบอกไม่มีอีกเขาจะกินที่บีแกเหรอเอ้ยเขินแทนอะฟินอลิสเริ่มไปใหญ่แล้ว เปล่าเขาแค่เลียขาเฉยๆอะ เลียขาไม่เฉยเว้ยแกสรุปเป็นอะไรกันวะเหียฟงของแกลุกแรงขนาดนี้ อลิสยังคงถามด้วยความตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น แต่ความเหนอะหนะที่จีบีมันทำเอาฉันคิดถึงความรู้สึกนั้นอยู่เลย ก็พี่น้องไง พี่น้องเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกเว้ยเอาเถอะฉันอาจจะมาผิดจังหวะเองมาช้ากว่านี้แกอาจจะอัปเดตไปแล้วไปเปลี่ยนบิกินี่เถอะเราจะไปเล่นน้ำกันเฮียแกจัดปาร์ตี้ข้างสระน้ำพี่สาวแกกำลังไปโอ้ยชุดโคตรงามอลิสที่ดูตื่นเต้นพยายามคะยั้นคะยอให้ฉันเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ ไม่มีบิกินี่นะ ว่าแล้วฉันก็เลยเอามาให้แกด้วยไปเปลี่ยนผมสั้นแบบนี้ก็ดีจะได้เป็นแฝดกับฉันอลิสชูชุดบิกินี่สีฟ้า มาให้ฉัน <laughs> ยายนี่รู้ดีนักรู้ไปซะทุกอย่างเลยอะ งั้นรูดซิปให้ทีสิ ฉันหันหลังให้เพื่อนสาวรูดซิปชุดที่ใส่ แต่พอหันหน้าเข้ากระจกถึงได้รู้ว่าตอนนี้เรือของเราออกจากฝั่งแล้ว โอ้สวยจังเลย แกฉันว่าเฮียแกเขารู้ ว่าพวกน้องเขาคนอื่นจะมีปาร์ตี้ที่สระว่ายน้ำ ทำไมอ่ะ ก็รอยแดงเต็มขาอ่อนแกเลยไง ฉันก็มองดูรอยแดงมากมายที่ขาอ่อนก่อนจะถอนหายใจออกมา โอ้ย ไม่ให้ใส่ชุดที่โป๊ะโป๊สินะ อีกด้าน แกทำตามแผนนะ ตอนที่เขาปิดไฟจะเป่าเค้ก แกแกล้งสกัดขาฉันให้ล้มใส่รุ่นพี่ฟงเทียนนะ อยากจะได้คนตระกูลนี้ก็ต้องจัดฉากกันหน่อย จีน่าพูดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนๆ พร้อมกับหัวเราะคิกคัก แกก็ต้องช่วยฉันด้วยนะ จะเอาใครดีเร็วก็หล่อแต่ชอบตัวร้ายก็ต้องไร ชุดว่ายน้ำอันนี้เซ็กซี่พอหรือยัง ให้ไร้นมให้หน่อยสิ เอาให้รุ่นพี่ฟงเทียนเห็นฉันแล้ว อยากจะตะครุบเลยอ่ะ ฉันเคยได้ยิน พวกรุ่นพี่เชียร์เขาพูดมาว่าแซ่บมาก จีน่ายังคงหัวเราะร่วน โดยไม่รู้เลยว่ามีคนได้ยินอยู่ในห้องน้ำ ด้านฟงเทียน เมื่องานปาร์ตี้เริ่มขึ้น สาวๆก็ออกมาเดินกันขวักไขว่ในชุดบิกินี่หลากสี อาหาร เครื่องดื่ม เรามีมากพอที่จะดูแลแขกหลายสิบชีวิตบนเรือ ฟ้าที่เริ่มมืด มันมาพร้อมกับแขกที่เริ่มจะเมาแอลกอฮอล์แล้วด้วย ไอ้ฟอง วันนี้เมเมโคตรสวยเลยว่ะ ไอ้วิวเพื่อนผมเอ่ยขึ้น พร้อมกับมองไปที่น้องสาวของผม พวกมึงไม่มีสิทธิ์จีบเลย พวกมึงมันชั่ว เฮ้ย ไอ้ฟอง นั่นน้องมึงหรือเปล่าที่กำลังโดนหิ้วนั่นนะ จองเบหนุ่มเกาหลี ชี้ไปที่น้องสาวของผมในชุดบิกินี่สีฟ้าที่มีท่อนล่างเป็นกางเกงยีนขาสั้น แล้วมีเสื้อคลุมบางๆคลุมทับอีกที แต่มันผิดตรงที่ น้องสาวของผมนั้นไม่ได้จะโดนหิ้ว แต่น้องของผมนั้นกำลังจะไปปั้มเขาโดยมีเพื่อนๆของเธอพยายามจะไปลากเธอกลับมา ผมตัดสินใจลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วเดินตรงดิ่งไปหากระต่ายน้อย ที่ตอนนี้กำลังไปกอดใครเขามั่วซั่ว พออลิสเห็นผมวิ่งมาก็รีบขอความช่วยเหลือ ทันที เฮ้ย เฮียมาก็ดีแล้วค่ะ พีทมันจะเข้าไปอุ้ม พิงพิงก็บอกว่าเฮียไม่ให้ใครจับ แล้วตัวเองก็ไปไล่ปั้มผู้ชาย เฮ้ย กินค็อกเทลเข้าไป เมาแอไม่ไหวเลย อลิสยังคงดึงขอบกางเกงยีนของคนที่กำลังจะวิ่งเข้าไปหาผู้ชาย เฮ้ย ขอบใจนะไปนั่งด้วยกันสิ เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะเล่นเกมกันแล้ว ทั้งพีททั้งอลิสเลย เด็กดื้อเนี่ยเดี๋ยวเฮียจัดการเอง ผมเดินเข้าไปอุ้มช้อนกระต่ายน้อยที่ตอนนี้ใส่บิกินี่สีฟ้า โชว์หน้าอกหน้าใจชัดเจน เฮ้ยเฮียฟง เฮียฟงค่ะ จริงๆแล้ว ฉันบอกให้คนหล่อคนนั้นพาไปหาเฮีย เขาไม่ยอมไปอ่ะ พิงพิงมีอาการเอาหน้าถูไปมากับอกของผม เฮ้ย บอกแบบนี้แล้วจะให้ผมทิ้งเธอไปไหนได้ยังไง ผมพาเธอกลับมาที่โต๊ะ ซึ่งเธอก็ช่างสนใจคนรอบข้างเหลือเกิน จะกินเพื่อนผมทุกคนเลย ผมเลยต้องกอดเธอเอาไว้กับตัวแม่งเลย อ่อยเก่ง ชื่ออลิสนะคะ โสดและซิง จีบได้พ่อไม่ห้ามแต่แม่ดุมาก อลิสแนะนำตัวเรียกเสียงฮือฮาของพวกเรา มากๆ แม้เธอจะพยายามพูดให้น่ารักก็เถอะนะ แต่หุ่นของเธอมันดันพิมพ์นิยม เธอเลยเนื้อหอมไปเลย เฮ้ยไม่ไหวครับ ให้ผมพาเธอไปนอนดีไหม พีทถามผมที่กอดเด็กน้อยเอาไว้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เป่าเค้กแล้ว ฉันจะดูแลเอง ผมให้ใครมาแตะกระต่ายน้อยของผมได้ยังไง แบบนี้ก็อ้อนน่ารักดี เดี๋ยวก็หอมเดี๋ยวก็ไซ ผมถอดเสื้อเชิ้ตฮาวายที่ใส่คลุมด้านนอกของตัวเอง มาคลุมให้เธอไว้กันโป๊ พวกเพื่อนผมมันไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวจะเซฟภาพไปทำร้ายตัวเอง เมื่อเวลาปาร์ตี้ดำเนินมาถึงขั้นตอนการเป่าเค้ก ผมก็พาพิงพิงไปข้างสระว่ายน้ำที่เขาเป่าเค้กกัน โดยมีพีซและอลิสตามมาด้วย เมื่อไฟดับลงเสียงร้องเพลงอวยพรวันเกิดก็ดังขึ้น พนักงานของเรือเข็นเค้กเข้ามาในบริเวณงาน แล้วส่งต่อให้เอริวเข็นเข้ามาให้เมเมได้เป่า แต่ความโกลาหลมันเกิดขึ้น เมื่อมีการผลักกันมาเป็นทอดๆ จนผมกับพิงพิงตกลงไปในน้ำ เสียงกรี๊ดของเจ้าของวันเกิดที่ล้มหงายหลังทำให้ไฟทุกดวงเปิดขึ้น ผมหิ้วพิงพิงให้ลุกขึ้น ยืนจากน้ำถึงได้เห็นภาพที่เกิด ภาพของอาคุณที่นอนทับอยู่บนตัวน้องสาวผมที่น่ารักคือ มันเอามือประคองหัวให้น้องผมเรียบร้อย ต่อหน้าไอริว มึงจะทำยังไง ถ้ามึงยังไม่แสดงตัว ลูกมังกรอย่างมึงได้เป็นลูกงูเลยนะ กรุณาปล่อยน้องสาวชาวบ้านได้แล้ว มึงจะกอดน้องกูอีกนานมะ ริวเดินเข้าไปดึงไอ้คุณออกมาจากเมเมอู้หนังเรื่องนี้เริ่มจะสนุกแล้วสิ ผมมองไอ้ริวที่ลากแขนเมเมเข้าไปในเรือ มึงจะเอายังไงกันแน่ ชอบน้องกูหรือไม่ชอบก็ไม่ชัดเจนสักอย่าง เฮียฟ้องลงไปเล่นอะไรในน้ำอ่ะ เสียงของไอ้ไรที่ตะโกนถามผมพร้อมกับเสียงหัวเราะ สงสัยกูจะร้อน ผมหิ้วพิงพิงขึ้นมาจากสระโดนน้ำขนาดนี้คงส่างเมาไปบ้างแล้วสิ พาน้องไปเปลี่ยนชุดก่อนก็แล้วกัน บอกเลยรับไม่ได้กับไอ้ชุดนุ่งน้อยห่มน้อยนี่ โปรดติดตามตอนต่อไป จะเอายังไงดีนะ หรือว่าเฮียริวจะแสดงตัวแล้ว หรือหวง หรือแค่ห่วงน้อง หรือยังไง สรุปแล้วเฮียริวชอบเมเมหรือไม่ชอบนะ แต่อาคุณเนี่ยชอบเมเมแน่นอน สุดท้ายนี่แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ